สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พบกับ Nanbamboo อีกครั้งหนึ่งนะฮะกับตัวนี้นะครับก็คือไม้เศรษฐกิจอันดับหนึ่งของลาตินอเมริกานะครับเขาเรียกว่าไผ่เก้าดาวนะฮะหรือกัวดัวแองกัสติโฟเลียนะฮะตัวนี้คือไผ่เก้าดาวที่ปลูกในเมืองไทย อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับในสวนของ Nanbamboo ของเราเลย Nanbamboo ของเรานะครับเก็บรวบรวมสายพันธุ์ไผ่ไว้เยอะแยะนะครับหลากหลายหลายร้อยสายพันธุ์จากทั่วโลกนะฮะแล้วตัวนี้ก็คือเป็นไผ่เศรษฐกิจที่มาแรงมากนะครับในในบรรดาไผ่ด้วยกันนะครับตัวนี้ก็คือเป็นไผ่ที่ถือว่าใช้ไม้เยอะที่สุดเป็นอันดับสองของโลกนะครับรองจากไผ่โมโซโมโซเนี่ยมีถิ่นกำเนิดในประเทศจีนนะครับเป็นไผ่โมโซตัวนั้นน่ะทำเป็นผลิตภัณฑ์ขายไปทั่วโลกแต่ว่าสำหรับตัวนี้นะครับไผ่ที่แกร่งที่สุดในโลกเนี่ย ก็เขาก็เคลมว่าเป็นไผ่ตัวนี้นะครับกัวดัวกัวดัวแองกัสติโฟเลียตัวนี้เป็นไผ่ที่มีเยอะมากนะครับในแถบอเมริกากลางแล้วก็อเมริกาใต้นะครับแถบลาตินอเมริกานั่นเองตั้งแต่เม็กซิโกไล่ลงไปนะครับถึงชิลีอาร์เจนตินานะฮะ บราซิลก็เยอะมากนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นหลักเลยนะฮะคือเขาเรียกว่า ไม้ไผ่ที่มีความแข็งยังกับเหล็กเลยนะครับก็คือข้อไม้ถี่เนื้อไม้หนาและมีความแกร่งมากๆนะครับตัวนี้ใช้ในงานก่อสร้างงานทำเฟอร์นิเจอร์สะพานนะครับสะพานข้ามแม่น้ำยังทำได้เลยตัวนี้สะพานข้ามถนนหรือทำเป็นงานสถาปัตยกรรมใหญ่ๆทำเป็นพวกโรงแรมรีสอร์ทนะฮะโรงแรมรีสอร์ทหรือว่าทำบ้านคนนะครับใหญ่ๆเลยในละตินอเมริกานี่ถือว่าเป็นเป็นพืชที่ตัวนี้นะครับเป็นไผ่ที่ common มากนะครับที่นู่นก็คือยอดนิยมสำหรับลาตินอเมริกาคือมีในป่าธรรมชาติที่นู่นแต่สำหรับประเทศไทยนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวใหม่ที่เข้ามาในประเทศไทยสักประมาณสัก สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับแล้วตัวนี้ก็เราได้ทดลองปลูกในจังหวัดน่านประเทศไทยคุณเห็นไหมครับว่ามันโตได้ถึงเส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้วนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นไผ่เก้าดาวที่น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับใหญ่ที่สุดหมายถึงว่าขนาดนะฮะขนาดเห็นไหมครับหกนิ้วคือมันใหญ่จริงๆนะครับหกนิ้วจริงๆผมอยากให้ท่านเห็นหกนิ้วแล้วก็ ความสวยงามนะครับสวยงามมาก เนื้อไม้ก็หนานะครับหนาเพราะว่าเมื่อกี้เราก็เจาะไปลำหนึ่งแล้วนะฮะเจาะไปลำหนึ่งแล้วก็ ตัวนั้นไม่ได้ถ่ายไว้แต่ว่าตัวนี้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดยังไม่ทำอะไรเลยแต่เราปลูกทดสอบที่น่านนะครับว่ามันจะโตได้ดีไหมในสภาพภูมิอากาศแบบเมืองไทยปรากฏว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลูกโตได้ดีแน่นอนนะครับท่านดูความสูงครับ ความตรงนะฮะ ตัวนี้มีความตรงมากนะครับข้อทีแล้วก็สีสันสวยงามมากเห็นไหมฮะ สูงความยาวเนี่ยน่าจะสักประมาณสักสิบแปดเมตรนะครับ สิบห้าถึงสิบแปด เมตรได้นะครับ ความสูง สิบห้าถึงสิบแปด เมตรได้แต่สิบ สิบสอง เมตรนี่ขึ้นแน่นอนนะฮะซึ่งเราก็ยังไม่ได้วัดนะครับแต่ว่า กะดูด้วยสายตาเนี่ย ถือว่าเป็นไม้ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับเจริญเติบโตได้เร็วในสภาพภูมิอากาศแบบเมืองไทยเขาชอบอากาศแบบร้อนชื้นนะฮะถามว่าถ้าแล้งๆปลูกได้ไหมปลูกได้ครับแต่ว่าแล้งๆมันอาจจะโตช้านิดนึงนะฮะแต่ว่าตัวนี้อายุการปลูกนะครับตัวนี้อายุประมาณสักสี่ปีได้นะครับสี่ปีซึ่ง ผมก็ได้นำตัวนี้มาปลูกในประเทศไทยเนี่ยในอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านเนี่ยปลูกไปหลายร้อยกอเหมือนกันนะฮะแต่ว่าสำหรับตัวนี้คือใหญ่สุดละผมอยากให้เห็นว่าใหญ่สุดมันโตได้ขนาดนี้แหละโตจริงๆลักษณะของกาบนะฮะผมอยากให้เห็น อันนี้คือกาบกาบหุ้มลำ จะไม่เหมือนกับไผ่ไทยทั่วไปนะฮะจะเป็นประมาณนี้เขาเรียกว่าไผ่กอเปิดนะครับก็คือว่าแต่ละลำเนี่ย มันจะไม่ได้ติดกันนะครับไม่เหมือนไม่เหมือนกอกอไผ่ของไทยไผ่ของไทยเนี่ยกอมันจะชิดๆกันนะฮะกอหนึ่งเนี่ยลำจำนวนลำเนี่ยจะอัดแน่นในกอเลยแต่ถ้าเป็นตัวไผ่เก้าดาวนะครับตัวนี้หรือกัวด้วเองนะฮะ แต่ละลำนี่ห่างกันสักประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนฮะประมาณนี้เห็นไหมครับระหว่างลำนี้กับลำนี้ท่านเห็นนะฮะดู ลำนี้กับลำนี้นะครับประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนก็ถือว่าเป็นไม้ ที่ใช้ในงานโครงสร้างดีที่สุดตัวหนึ่งน่าสนใจนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะฮะตัวนี้นอออกหนอได้ตลอดนะครับออกหนอได้ตลอดก็คือปีปีหนึ่งจะออกช่วงฤดูฝนต้นฝนนะฮะจะเยอะมากและช่วงนี้ก็กำลังขึ้นหน่ออันนี้ก็คือหน่อใหม่นะฮะแล้วก็หน่อใหม่ช่วงหลังจากมิถุนายนนะครับมิถุนากรกฎาสิงหาจะออกหน่อใหม่ชุดใหม่ตัวนี้ดูแลรักษาง่ายนะครับไม่ไม่ยากมากเท่าไหร่ถ้าเป็นแถวภาคกลางภาคใต้ยิ่งจะโตโตได้รวดเร็วกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นภาคอื่นๆปลูกได้ไหมปลูกได้ครับอาจจะต้องรดน้ำช่วยให้ปุ๋ยเพิ่มนิดนึงนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ Nanbamboo เรายินดีนำเสนอตัวนี้นะฮะซึ่งมันเป็นไผ่ใช้ลำนะครับแล้วก็เป็นไผ่ปลูกประดับด้วยถ้าท่านปลูกประดับนะฮะมองกำลังมองหาไผ่ชนิดไหนสวยๆตัวนี้นะครับก็สวยไม่ได้แพ้ใครเห็นไหมฮะลักษณะของข้อขาวนะครับข้อขาวแล้วก็ลำสีเขียวตัดกันสวยงามมากนะครับเป็นไผ่สวยงามอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจน่าปลูกไว้ติดสวนครับ ไผ่เก้าดาวนะครับกัวด้วแองกัสติโฟเลียตัวนี้น่าสนใจครับขอบคุณครับสวัสดีครับ